รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับ เข้าสู่รายการ Road to 10 Fight 10 Presented by Jess Battery นะครับ วันนี้ผมอุ่นภาคภูมิครับ พาคุณผู้ชมนะครับ Exclusive สุดๆครับ มาชมเบื้องหลังการซ้อมของทีมแบ็กนะครับ สดๆ กันที่ปินโตไฟสตูดิโอนะครับ เป็นยิมที่ซ้อมของพี่อองตวนเอง มาดูการฝึกซ้อมของนักมวยที่จะขึ้นชกกันวันจันทร์นี้ครับ น้องโดมนั่นเองเขาจะฟิตขนาดไหน ตามผมมาเลยชิว ตอนนี้ผมขึ้นมาจนถึงชั้นบนของยิมแล้วนะครับ มาดูการฝึกซ้อมของน้องโดมกันนะครับ โอ้ย นี่ฮะคุณผู้ชมครับ ด้านหลังน้องโดมซ้อมหนักมาก แย่แย่แย่เดี๋ยวไปคุยกับน้องโดมกัน ว่าเขาพร้อมขนาดไหนแล้วตามมาครับ เอ้ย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 เดี๋ยวโดมใจเย็นๆก่อน สวัสดีครับโดม สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โหนี่ครับน้องโดมนะครับเชิญโค้ชมาด้วยครับ แนะนำตัวก่อนครับโค้ชชื่ออะไรฮะ
ชื่อใหญ่ครับครูใหญ่ครับครับผม
พี่ใหญ่นะครับ ส่วนอันนี้น้องโดม
ครับน้องโดมครับ
โดม ซ้อมหนักมาก
ซ้อมหนักมากจริงๆครับ
เอาจริงๆ เราซ้อมมาระยะเวลาเท่าไหร่แล้วทั้งหมดทั้งมวลที่ซ้อมมา
ซ้อมบ่อยมาก3 เดือนที่ผ่านมา
ครับ
ซ้อมหนักมากจริงๆ
ก็คือโดมซ้อมหนักตั้งแต่3 เดือนที่ผ่านมา ก็เรียกว่าอีก2 วันแล้วจะขึ้นชก ตื่นเต้นไหมความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้าง
โอ้ ตื่นเต้นครับรู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อยแต่ก็ไม่อยากคิดเยอะก็ให้ตั้งสมาธิก่อน
ครับ
ก็อันนี้ก็มี energy เยอะเหมือนสัตว์จิงโจ้
ตอนนี้ ก่อนตั้งสมาธิอยู่นิ่งๆแป๊บนึงอยู่นิ่งๆแป๊บนึงโอเคพี่ก็ตื่นเต้นกลัวเองบวกพี่นะ
โอเค ได้ ได้ โอ้ โอเคครับครับ
ใจเย็นใจเย็น นะจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าโดมเนี่ยนอนที่นี่เลยบางคืนนอนที่นี่นอนที่ยิมเลยจริงไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ยิมนี้ครับยิมที่อื่นค่ายมวยอื่น
ไปซ้อมที่อื่นด้วย
ใช่ครับซ้อมค่ายมวยนำพรเทพครับใกล้
ก็คือคลุกคลีอยู่กับเชิงมวยอยู่กับนักมวยเลย
ใช่ ใช่ครับนักมวยอาชีพจริงครับ
ขออนุญาตเดี๋ยวถามโค้ชนิดนึงดีกว่านะครับพี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่ใหญ่เด็กคนนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็
การฝึกซ้อมความพร้อมเขาเป็นไงบ้าง
โอเคเลยครับ ความพร้อมโอเคเลยครับพร้อมมากร่างกายดีครับความคล่องตัวดีตั้งใจมุ่งมั่นดีมากเพื่อทัวร์นาเมนต์นี้โดยเฉพาะครับ
ครับ ครับ ครับพูดถึงคู่ชกของเขาเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยด้วยหน่วยกงหน่วยก้านเนี่ยมันสู้กันได้นะลองวิเคราะห์เชิงมวยของไทม์ไทยดีกว่าคิดว่าได้เปรียบเสียเปรียบยังไง
ได้เปรียบเสียเปรียบยังไงดูเขาก็ดูยังเก้ๆกังๆอยู่นะฮะยังความคล่องตัวความพลิ้วไหวยังไม่เท่าโดม
ครับ
ผมมั่นใจว่ายังไงโดมแน่นอนครับ
โดมแน่นอนนะ
แน่นอนครับ
โดมแล้วเรามั่นใจไหมเจอพี่ไทม์ไทยเขาเก๋ากว่าเขาอายุเยอะกว่าเรา
ก็เกินร้อยครับคือว่าผมมีประสบการณ์ในการขึ้นชกแล้วแต่ก็ ไม่อยากพูดเยอะเพราะเจ็บคออยู่ปวดคออยู่
เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะต่อยแรงแล้วก็แฮ่แฮ่แฮ่ออกเสียง
ส่งเสียงเยอะเจ็บคอนะไม่ต้องพูดเยอะฝากอะไรถึงพี่ไทม์ไทยเขากำลังฟังเราอยู่
ก็ ซ้อมหนักครับ ขอพี่ทำให้ซ้อมหนักเพราะผมไม่ใช่ คนง่ายครับ จะลำบากสุดครับ
ตอนนี้ที่ลำบากสุดคือฟังเองให้รู้เรื่องเนี่ยแหละ
ใช่ครับ คือว่าผมขอพูดแค่นี้ถ้าผมพูดเยอะ
ครับโดม
คนจะฟังออกไปรู้เรื่องครับ
นี่ โดมวันนี้นอกจากมาโค้ชใหญ่ได้ข่าวมาใครด้วย
มากับแม่ครับ
คุณแม่มาเชียร์ด้วย
ใช่แม่ก็ช่วยผมปกติก็เหงื่อแตกเยอะๆก็จะช่วยเช็ดผม ให้ผมดื่มน้ำอะไรก็โอ้โหเป็นแม่ดีมากเลย
ดูแลทางร่างกายและสภาพจิตใจไหนคุณแม่อยู่ไหนอยากเจอคุณแม่จังเลย
ดูแล แม่ครับอยู่โน้นนะครับ
อ๋อคุณแม่อยู่นู่นอ่ะคุณผู้ชมตามมาเดี๋ยวผมพาไปสัมภาษณ์คุณแม่กันโดมตามมาตามมาตามมาสวัสดีคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ผมขอนั่งตรงนี้นะ
ได้เลย
โดมนั่งกับพี่นั่งกับพี่ตรงนี้อ่ะคุณแม่ เป็นยังไงบ้างกังวลไหมลูกชายหัวแก้วหัวแหวนจะขึ้นชกแล้วอีก2
ค่ะ
วัน
จริงๆไม่กังวลเลยเพราะว่าชิน
ครับ ชินแล้ว
ชินแล้ว
แปลว่าเจ้าตัวแสบเนี่ยโหโดนมาเยอะโดนมาหนัก
หนักค่ะ
คราวนี้ไม่กังวลเลย
ไม่กังวลเลย
คิดว่าตอนนี้เขาซ้อมหนักเขาซ้อมเยอะมั่นใจในตัวเขาไหมว่าจะชนะ
มั่นใจนะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าจะมองถึงแบบว่าการเตรียมตัวของน้องอะน้องเตรียมตัวมาเป็นปี
ครับ ครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่วงการนายแบบมาก่อนหน้านั้นซึ่งจริงๆอาชีพในฝันของเขาคือนักมวยอาชีพนะไม่ใช่งานในวงการบันเทิง
ครับ เขาอยากเป็นนักมวยอาชีพ
ถูก
เพราะฉะนั้นแมตช์นี้ไม่กังวลใดๆ
ไม่กังวล
อวยพรน้องหน่อยอวยพรลูกชายคนนี้หน่อย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหมีท่ามีท่า
นี่เดี๋ยวตรงนี้เลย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 
อ่ะเป็นว่าแม่ก็ขออวยพรให้โดมเนี่ยประสบความสำเร็จในการชกครั้งนี้นะลูกเก็บคะแนนมาให้ได้นะครับความหวังของหมู่บ้านฝากไว้ที่โดมนะครับทีมดำสู้ๆ
ครับแม่
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาชมการชกจริงลงนวมจริงของน้องโดมกันดีกว่าเชิญชมเลยครับ น้องโดมฟิตหนักมากเลยนะครับติดตามเชียร์ให้กำลังใจน้องโดมได้นะครับชกสดๆนะครับวันจันทร์นี้แล้วนะครับ 10 Fight 10 Presented by GS Battery นะครับ 2:15 เป็นต้นไปช่อง Workpoint 23 นะครับรวมไปถึงพรุ่งนี้ครับผมจะพาไปเกาะติดการซ้อมของฝั่งไว้กันบ้างว่าคุณไทม์ไทยเขาฟิตขนาดไหนติดตามได้นะครับห้ามพลาด Road to 10 Fight 10 Presented by GS Battery นะครับออกอากาศเสาร์อาทิตย์ 3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปช่อง Workpoint 23 เช่นกันวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ